นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะมัตถุ รัตนตยัสสะ ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย อันประกอบไปด้วยพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์ ก็ขอเจริญพร เจริญสุขแก่ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัท ทั้งอุบาสก และก็อุบาสิกาผู้ใจบุญใจกุศลทุกทุกท่าน ก็อนุญาตให้เอามือลงได้ ญาติโยม ทุกท่านทุกคนที่ได้มาปฏิบัติธรรมในวันอาทิตย์นี้ สำหรับหัวข้อธรรมะที่ อาตมาจะหยิบยกขึ้นมาแสดงธรรม หรือว่ามาเทศให้ญาติโยมได้รับฟังกันในวันอาทิตย์นี้ ก็มีหัวข้อชื่อว่า เหตุที่ทำให้อายุยืน 5 ประการ อาตมาเชื่อว่าทุกคนในที่นี้ อยากจะมีอายุที่ยืนนาน คงไม่มีใครที่อยากจะอายุสั้น คงไม่มีใครที่อยากจะรีบหรือว่าด่วนตายไปก่อน ทุกคนปรารถนาความมีอายุยืน ทุกคนยังไม่อยากจากโลกนี้ไป ก็คงจะเป็นเหมือนกันหมดนะญาติโยมที่ มีความรู้สึกว่าการตายหรือว่าการจากโลกนี้ เราก็ไม่รู้ว่า เราจะเป็นเช่นไร ส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งที่เรายังไม่อยากตาย ก็เพราะว่า เรามีความเป็นห่วงเป็นใย ห่วงพ่อห่วงแม่ ห่วงสามีห่วงภรรยา ห่วงบุตรธิดา ห่วงลูกแล้วก็ห่วงหลาน ยังไม่อยากตายอยากจะดูแล อยากจะดูแลพ่อแม่ อยากจะดูแลหลาน บางคนมีลูกมีหลานก็ คิด อยู่ถึงลูกบวชอยู่ถึงหลานบวชหน่อย อยากจะเห็นผ้าเหลืองอยากจะเห็นชีวิตของลูกหลานที่ดีหน่อย ก็ตั้งความรู้สึกไว้เช่นนั้น แต่ว่าญาติโยมการที่คนเรานั้นจะมีอายุยืนหรือว่าอายุสั้น จริงๆแล้วมันก็มีเหตุมีปัจจัยของเขาอยู่ เราจะสังเกตได้ว่าแต่ละคนนั้นจึงมีอายุไม่เท่ากัน นะมีอายุไม่เท่ากันบางคนก็อายุยืน บางคนก็อายุสั้น นั้นวันนี้อาตมาจึงหยิบหัวข้อธรรมที่ชื่อว่า เหตุที่จะทำให้อายุยืน5ประการ ถ้าใครได้ปฏิบัติทั้ง5ประการนี้ญาติโยมก็จะเป็นการสร้างเหตุ ให้ชีวิตของท่านมีอายุยืนนาน แต่ก็ไม่ใช่ท่านอย่างเดียวนะบางทีเราฟังแล้ว เราก็เอาไป ทำกับพ่อแม่ปู่ย่าตายาย พ่อแม่ปู่ย่าตายายก็อาจจะมีอายุยืนนานก็ได้ นั้นเหตุที่ทำให้อายุยืนนั้น มี5ข้อด้วยกัน 1. มีวาสนาเป็นทุน 2. มีบุญเป็นยา 3. มีเมตตาเป็นบ้าน 4. มีลูกหลานเป็นผ้าห่ม และ 5. มีอารมณ์สดชื่น จึงทำให้อายุยืนนาน นี่คือเหตุ5ประการที่จะทำให้บุคคลคนหนึ่งญาติโยมสามารถที่จะมีอายุยืนนานอยู่ได้ ประการที่1มีวาสนาเป็นทุน ต้องบอกเลยว่าคนที่จะมีอายุยืนเนี่ยญาติโยม ต้องมีวาสนา เราได้ยินคำว่าวาสนาวาสนา แต่คำว่าวาสนาจริงๆก็คือการที่บุคคลเขาได้ทำบุญไว้ในอดีตชาติ คนที่มีวาสนาดีก็คือคนที่เขาได้ทำเอาไว้ในอดีตของเขาญาติโยม คนที่มีวาสนามีฐานะรวยแสดงว่าชาติที่แล้วเขาเป็นคนชอบทำบุญสุนทาน คนที่เกิดมาหน้าตาสะสวยอวัยวะครบถ้วน แสดงว่าชาติที่แล้วเขาเป็นคนหมั่นรักษาศีล คนที่เกิดมามีปัญญาแสดงว่าชาติที่แล้วเขาหมั่นเจริญภาวนา พอเกิดมาชาตินี้วาสนาก็ดี ดังนั้นญาติโยมคนที่จะมีอายุยืน พระพุทธเจ้าทรงตรัสเอาไว้ใน พระสูตรสูตรหนึ่งว่า คนที่จะมีอายุยืนเพราะไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต นี่คือเหตุที่หนึ่งเลยญาติโยมคนที่จะมีวาสนาคือคนที่ในอดีตชาติไม่เคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิต นะไม่เคยรังแกสัตว์ไม่เคยทรมานสัตว์ไม่เคยไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตดังนั้นมชาตินี้เขาก็จะมีอายุยืนนาน เพราะ ด้วยเหตุคือชาติที่แล้วไม่ได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต นี่คือประการที่หนึ่งนะคนที่จะ มีอายุยืนเนี่ยต้องมีวาสนาเป็นทุนก่อน ก็คือชาติที่แล้วเป็นคนใจดี ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ประการที่สอง มีบุญเป็นยา คำว่ามีบุญเป็นยา ยาก็คือการรักษาโรค การช่วยประคับประคองโรคต่างๆให้หาย นั้นสิ่งที่เปรียบว่าบุญเป็นยาหมายถึงว่าการที่บุคคลนั้นหมั่นสั่งสมบุญเป็นประจำดังนั้นญาติโยมบุญเป็นชื่อของความสุข ดังนั้นคนที่กระทำบุญจิตใจเขาก็จะมีความสุข ให้ทานแล้วก็มีความสุข รักษาศีลก็มีความสุข เจริญภาวนาสวดมนต์ไหว้พระก็มีความสุข ดังนั้นเมื่อมีความสุขเมื่อทำบุญกุศลญาติโยมบุญกุศลก็จะกลายเป็นยาที่จะประคับประคองรักษาชีวิต ยาคือการที่จะรักษาชีวิตรักษาโรคให้หาย บุญก็จะรักษาท่านให้มีอายุยืนนานต่อไป ดังนั้นคนที่จะมีอายุยืนต้องหมั่นทำบุญด้วย คำว่าทำบุญในที่นี้ก็ไม่ได้หมายถึงจะต้องทำแต่ทาน ทางเดียวสามารถทำบุญได้หลายๆอย่าง ทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนา นั้นประการที่สองญาติโยมต้องมีบุญเป็นยา นะหมั่นทำบุญบ่อยๆนะชีวิตก็จะถูกบุญรักษา เทวดาคุ้มครอง ประการที่สาม มีเมตตาเป็นบ้าน คนที่จะมีอายุยืนญาติโยมต้องเป็นคนที่มีเมตตาสูง เมตตาแปลว่าความรักความปรารถนาดี มีความรักความปรารถนาดีต่อคนและสัตว์ ทั่วไป นะมีเมตตาอยู่บ่อยๆเห็นใครตกทุกข์ได้ยาก ก็มีโอกาสก็ช่วยเหลือตามกำลังศรัทธาของเรา ใครที่เขาทุกข์ยากเราก็ช่วยเหลือใครที่เขามีความลำบากเดือดร้อนเราสามารถที่จะหยิบยืมหยิบยื่นสิ่งใดได้เราก็ช่วยเขา นี่เขาเรียกว่าคนมีเมตตา เห็นความทุกข์ของคนอื่นเหมือนกับความทุกข์ของเรา เหมือนกับญาติโยมที่ร่วมทำบุญปันน้ำใจ อาตมาเชื่อว่าหลายคนก็คงจะได้เห็นภาพทาง วิดีโอต่างๆเราเห็นแล้วเรารู้สึกว่า เขามีทุกข์จังนะ คนนี้เขามีทุกข์จังนั้นเราได้มีโอกาสช่วยเหลือเขา ทำให้เขาคลายจากความทุกข์ นี่เขาเรียกว่าเห็นทุกข์คนอื่นเหมือนกับเป็นความทุกข์ของเรา มีโอกาสเราก็หยิบยืมช่วยเหลือเขาบ้างตามกำลังศรัทธาของเรา คนประเภทนี้เขาเรียกว่าคนมีเมตตาเป็นบ้าน นะมีเมตตาเป็นชีวิตจิตใจ 4มีลูกหลานเป็นผ้าห่ม ท่านทั้งหลาย การมีลูกหลานเป็นผ้าห่มหมายถึงทั้งลูกทั้งหลาน ต้องเป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่ เป็นกำลังใจให้กับปู่ย่าตายาย เนี่ยปู่ย่าตายายพ่อแม่เนี่ยจะมีอายุยืนเพราะลูกหลานดี ลูกหลานเป็นกำลังใจ คอยที่จะมาดูแลเอาใจใส่ เราจะสังเกตว่าถ้าพ่อแม่คนไหนนะญาติโยม มีลูกหลานดูแลเอาใจใส่ พ่อแม่คนนั้นจะมีอายุยืน เพราะว่าท่านสบายใจ นะมีลูกดีคอยดูแลทำนู่นทำนี่ซื้อนู่นซื้อนี่ให้พาไปเที่ยว มีโอกาสก็ ทำนู่นทำนี่ดูแลแม่ ดูแลพ่อดูแลปู่ย่าตายาย ถ้าทำเช่นนี้เขาเรียกว่า มันก็จะการกระทำของเราเนี่ยจะกลายเป็นผ้าห่ม นะเพิ่มกำลังใจให้กับพ่อแม่ นะพ่อแม่ป่วยก็ดูแลไม่ทอดทิ้ง นะตอนนี้ก็ โยมเป้านี่ก็ดูแลเป็นผ้าห่มให้ แม่อยู่นะแม่ป่วยติดเตียงก็ดูแลไป แม่ก็สบายใจใช่ไหม มีผ้าห่มอยู่ใกล้ๆนอนก็อุ่นใจมีลูกอยู่ใกล้ๆจะทำอะไรก็เอาได้ขออะไรก็ได้ดูแลกันไป เนี่ยพ่อแม่ก็จะรู้สึกสบายใจอุ่นใจเมื่อมีลูกหลาน ดูแลเป็นกำลังใจ แต่ถ้าเกิดลูกหลานทอดทิ้งญาติโยมไม่มีเลยทอดทิ้งไป ถ้าท่านทั้งหลายได้ดูโครงการปันน้ำใจของอาตมาก็จะมีหลายบ้านนะ ที่ ปู่ย่าตายายพ่อแม่เนี่ยลูกทิ้งไป ญาติโยมอาตมาไปเจออยู่ ครอบครัวหนึ่งไม่ใช่เคสหนึ่งดีกว่าญาติโยมยังไม่ได้ปันน้ำใจเต็มที่รอบที่แล้วปันแค่ครึ่งเดียว คือพอดีว่าของหมด แล้วก็มีคนพาไป เนี่ยไปบ้านหลังนี้หน่อยอาตมาก็ไป ญาติโยมไปเจอกับหญิง ยายคนหนึ่งอายุ70กว่าญาติโยม อาจจะ70กว่าแล้วจะเป็นเรื่องธรรมดาแต่ที่ไม่ธรรมดาคือ ลูกทิ้งญาติโยม ไม่ดูแล แล้วไม่ดูแลไม่ว่าญาติโยม ขโมยเอาบัตรประชารัฐของแม่ไปใช้ เอาบัตรประชารัฐของแม่นะเอาไปใช้เอาไปกดเงินเองเอาไปใช้เอง และยายคนนี้ ต้องเช่าบ้านคนอยู่เดือนละ500แต่บ้านเนี่ยก็เก่ามากญาติโยมฝาผุหลังคาทะลุ นะเจ้าของบ้านยังเก็บตังค์แกได้500แล้วแกก็ไม่มีรายได้อะไรเลยญาติโยมไม่มีรายได้อะไรเลยอยู่คนเดียวเดินก็จะเซล้มอยู่แล้ว ในอาตมาจะต้องไปปันน้ำใจให้แกอีกรอบหนึ่งคราวที่แล้วพอดีว่าของมันหมดนะเราไม่ได้ตั้งใจจะไปบ้านนี้แล้วก็มีคนบอกให้ไปดูหน่อยนะก็เลยได้ไปน้อยแต่ตั้งใจว่าจะไปอีกรอบหนึ่ง เนี่ยลูกหลานญาติโยมแทนที่จะดูแลไม่ดูแลทอดทิ้งนะเอาบัตรแกไปกดเงินเอาไปใช้บัตรประชารัฐเนี่ยแกเลยไม่มีเงินอะไรเลย นะเนี่ยลูกหลานไม่เป็นผ้าห่มให้เนี่ยญาติโยมนะถ้าลูกหลานบ้านใครเป็นผ้าห่มให้กับพ่อแม่ปู่ย่าตายาย เนี่ย ก็พ่อแม่ปู่ย่าตายายก็จะมีอายุยืนนะเหมือนครูไพลินนะ หลานนี่เป็นผ้าห่ม นะ อายุก็จะยืนนะ ประการสุดท้ายญาติโยมมีอารมณ์สดชื่น นะคนที่จะอายุยืนในญาติโยมต้องมีอารมณ์สดชื่นด้วย พูดง่ายๆเดี๋ยวนี้อย่าเครียด เนี่ยถ้าเครียดเนี่ยอายุสั้น นั้นต้องทำจิตใจให้สบายปลอดโปร่ง นะนั้นคนที่วางใจได้ นะทำจิตใจปลอดโปร่งอารมณ์ดี เอาง่ายๆญาติโยม มันมีธรรมะที่เรียกว่าอุเบกขาในใจ อุเบกขาคือวางเฉย นะอุเบกขาวางเฉยอะไรเกิดขึ้นไม่เป็นไรวางเฉย ลูกหลานมันจะทำถ้วยทำชามแตกทำกระจกแตกก็วางเฉยไม่ต้องไปด่าไม่ต้องไปเครียด ลูกหลานจะเรียนจะไปอย่างง้นจะทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราไม่เครียดมีอารมณ์ดี เราก็ทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมีอายุยืน อันนี้ญาติโยม มีการทำวิจัยนะของประเทศญี่ปุ่นบอกมาแล้วว่าคนที่มี สุขภาพจิตดีเนี่ยจะทำให้อายุยืนคนที่ไม่เครียดรู้จักวางเฉยรู้จักวางได้ นะลูกหลานจะทำบ้านรกยังไงก็แล้วแต่ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรไม่ต้องไปว่าไม่ต้องไปตามจู้จี้ขี้บ่นนะคนที่บ่นมากเนี่ยอายุก็จะสั้นลง นั้นต้องรู้จักปล่อยวาง นะคนที่จะมีอารมณ์ดีได้ต้อง มีธรรมะที่เรียกว่าอุเบกขา วางเฉยได้ อะไรเกิดขึ้น วางเฉย รู้จัก <coughs> วางเฉยได้ ดังนั้นญาติโยม นี่คือเหตุ5ประการ นะ อยากจะฝากท่านทั้งหลายไว้ นะ หรือว่าฝากลูกหลานที่มาปฏิบัติว่า ถ้าเกิดท่านอยากจะมีอายุยืน หรือท่านอยากจะให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายมีอายุยืน ท่านเองก็ต้องปฏิบัติธรรมะ5ข้อนี้ และท่านที่อยากจะให้พ่อแม่มีอายุยืนก็นำ5ข้อนี้ไปปฏิบัติให้เกิดกับพ่อแม่ปู่ย่าตายาย บุคคลเหล่านั้นก็จะมีอายุยืน 1. มีวาสนาเป็นทุน 2. มีบุญเป็นยา 3. มีเมตตาเป็นบ้าน 4. มีลูกหลานเป็นผ้าห่ม และ 5. มีอารมณ์สดชื่นอายุจะยืนนาน นั้นวันนี้ก็ได้แสดงธรรมในหัวข้อการมีอายุยืนนะ ด้วยการได้ธรรมะ5ข้อนี้อาตมาเชื่อว่า ท่านทั้งหลายก็จะดำรงชีวิตอยู่ด้วยความสบายอกสบายใจ นั้นก็ฝากญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรม ธรรมะทั้ง5ประการนี้นะได้นำไปประพฤติปฏิบัติ ก็จะเป็นประโยชน์กับท่านทั้งหลายสืบต่อไป ขอความสุขความเจริญจงมีแต่ทุกท่านทุกคนเทอญ